สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับผม อูนำชัยกะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งเนาะครับกับเลขท้าย2ตัวเนาะครับผมแล้วก็รางวัลต่างๆเนาะครับผมที่อยู่ในเลขรัฐบาลไทยเนาะครับ อูนำชัยกะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศก่อนหวยออกนะครับ ก่อนอื่นก็ ขอบคุณ FC ด้วยครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของอูนำชัยเนาะครับก็ขอบคุณ เซียนทุกคนนะครับผมที่นำแนวทางข้อมูลตัวเลขให้อูนำชัยครับผม ก็ ไปเบิ่งนำกันเนาะครับผมแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทย FC ท่านใดดวงดี ดวง เฮงนะครับผมไปเบิ่งนำกันครับ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับอูนำชัยกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ ก่อนเลขออกเนาะครับไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
เอา
เอาครับ
มาแล้วครับพี่น้องเนาะ
รางวัลเลขไทย2ตัวครับผม
เลขท้ายสองตัว
เลขที่ออกครับ
ครับ
ลุ้นครับผม
54 อีก
54
54
ป้าโท
น้ำเสียฝันแม่น
เสียฟันแม่นครับ
สุดยอด
ที่เขียนลงไปเศร้าเนี่ยเลย
แม่นเขียนตัวแดงจึ้งครึ่งความน้ำเสียฝันแม่น
54
เนี่ยนะเพิ่นว่า
54นี่เขา
นี่
54ตรงๆเลย ปาด
โอ้
เพิ่นเสียชีวิตแม่
54 แม่นแม่น
โอ้
ปาโทน้ำเชีย
เลข 54ครับผม
ปาดเถ่าฝันตะตองหวดเลย
ดีใจนำ แม่นแม่น
บ่บอกให้ FC ฟัง
แต่ว่าก็มาบอกอยู่มื้อเช้านี่
แม่นรวบมาเว้าเลย เขียนพร้อม แดงจึ้งครึ่งพร้อม
เอ้าพอฝันแม่นผู้ทอกแม่มื้อเช้านี่แม่54อีก
โอ้
อีหลีบ่
แม่นไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่ง
นี่ค่ะท่านผู้ชมลงมื้อเช้านี่
นี่ครับ ของอูน้ำเซ่ครับส.สนามบินน้ำครับ
สอสนามบินน้ำเข้าอีก
ครับ
นี่น้ำเชี่ย
เขา วิ่งล่าง4กับ5เนาะครับ
อันมื้อเช้านี่
ปาดพอฝันแม่นผู้ทอก
นี่
เดี๋ยวไปเบิ่ง
พอฝันแม่นผู้ถอกเพิ่นว่าลางเด้อลางเพิ่นว่า 54
สรุปต่อไปครับผมว่ามีตัวใดอีกเดี๋ยวอูน้ำเซ่เอาให้เบิ่งอีกเด้อครับ ครับมาดูรางวัลกันครับผม
94
94เลขกอดข้อกัน
94
เลขของ
เลขพี่สาวยโส
กู
เฮาคอยว่าสิเว้าอยู่นี่เจ้ากินลาบงัว
แต่ว่าเก่ามันเชี่ยอายุติ
อายุเจ้า มันสิหลายไปอายุ50กับ
49
49
เดี๋ยวน้ำเซ่มาสรุปอีกครั้งหนึ่งครับ เอาครับก็ได้ลุ้นบรรยากาศนำกันแล้วเด้อครับผมหลังเลขออกเนาะครับ ก็ เบิ่งเป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับผมท่านผู้ชมครับผู้น้ำเซ่ก็ตามให้พ่อพี่น้องต่องวดเลยเด้อครับผม ก็ส.สนามบินน้ำเนาะครับอูน้ำเซ่ก็เข้าตรงๆครับอูน้ำเซ่จะมาสรุปให้ FC เบิ่งเด้อครับผมว่ามีสำนักใดเข้าแน่เนาะครับ ก็ มีที่เด็ด แต่ว่างวดนี้นี่ บ่ค่อยเข้าหลายปานใดเด้อครับผม ก็ เบิ่งเป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับผม เดี๋ยวน้ำใส่เอา นี่ครับส.สนามบินน้ำเนาะครับ สถิติเลขวิ่งส.สนามบินน้ำครับงวดที่1กุมภาพันธ์68 5กับ4ครับผม มาออกงวดนี้อีกครับผม เลขออก51เนาะครับ งวดที่2มา16กุมภาเนาะครับผมออก50ครับ งวดนี้มีนาคมออก54ครับผม นี่ครับ เดียวกันเลยครับผมวันที่1กุมภากับ1มีนาเนาะครับผม เลขจะวนเวียนอยู่แบบนี้เนาะครับของส.สนามบินน้ำเนาะครับ นี่ครับออกมา54วงถึง2อันเลยครับ ของอูน้ำชัยกะตามให้ FC งวดต่องวดเลยเด้ครับผม นี่ครับงวดเก่าของเพิ่นเนาะครับ วิ่งล่างนะครับผมครับเป็นเลขล่างของส.สนามบินน้ำด้วยครับ พิจารณาเบิ่งเอาด้วยครับผม เป็นงวดเก่าไปแล้วนะครับอูน้ำชัยกะสิตามให้พ่อพี่น้อง FC เหมือนเดิมครับ นี่แหละครับ หลากหลายเซียนเข้ามานะครับผมแต่ว่า งวดนี้ก็ ขอโทษขออภัย FC ทุกคนด้วยครับผม บ่ค่อยเข้าหลายเนาะครับผมหลุดหลายแต่ว่างวด ก่อนๆเพิ่นก็เดินดีเข้าดีเนาะครับผม ธรรมชาติของแนวทางตัวเลขเนาะครับ นี่ครับของส.สนามบินน้ำนะครับคนต่อไปครับ พ่อแน่สารคามครับผม เด่นบนล่างครับผม4กับ5ครับผม ไก่ กอดข้อกันมาเลยเด้อครับผมเลข6ตัวเพิ่นครับ นี่แหละครับ เป็นแนวทางตัวเลขให้ FC ทุกคนนะครับผม เด่นบนล่างเนาะครับ พ่อแน่สารคามเนาะครับ ผมนำเสกตามให้ FC ทุกคนครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเซียนถัดไปอีกครับ เลขแม่พรครับเด่นบนล่างครับผม5กับ4ครับผมนี่ครับติด5กับ4ของแม่พรนะครับผม พิจารณาเบิ่งเอานะครับเซียน เรานี่เนาะครับอูน้ำใสจะตามให้ท่านผู้ชมทุกคนได้เบิ่งนำกันเด้อครับ นี่ครับ สู้ๆกันไปงวดต่องวดเด้อครับผมแต่ว่าแม่น้ำเสียกะฝันแม่นอีหลีครับ54เนาะครับผม สุดยอดครับผม แม่น้ำเสีย ก็จะเป็น เซียนฝันแม่นอีกคนหนึ่งสำหรับอูน้ำไส้ครับต่อไปนี้ครับอูน้ำไส้ แต่ได้ยินข่าวว่าแม่น้ำเสียฝันยามใดสิอัดให้ FC เบิ่งเลยเด้อครับผม เอามาเบิ่งเซียน ตัดต่อไปนะครับผมเซียนพิบูลรักษ์ครับ นี่แหละครับ เพิ่นก็ จับคู่บนล่างเนาะครับนี่ครับ4554ครับผมเข้าตัวกลับครับของเซียนพิบูลรักษ์ครับ ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมแนวทางตัวเลขของ พอเพิ่น เข้าตัวกลับเนาะครับ นี่แหละครับ เซียนต่างๆของอูน้ำไส้เนาะครับผมหลากหลายเข้ามาเนาะครับ คนต่อไปครับผม อาจารย์โกยบ้านไร่เนาะครับผม ก็ จับคู่บนครับผม เพิ่นก็ให้4994ครับเข้าโตกลับบนเด้อครับผมนี่ครับเป็นเลขบนเนาะครับ ครับ เน้นให้พร้อมครับผม4ตัวบนเนาะครับเน้นถูกตัวด้วยครับผม แต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะครับก็ถือว่าสุดยอดอีกเซียนหนึ่งนะครับผมอาจารย์โกยบ้านไร่เดี๋ยวอูนำไชย เลขออกมาอีกอูนำไชยจะตามให้ FC ทุกคนอีกครั้งเด้อครับผมของอาจารย์โกยเนาะครับ ก็ติดตามอูนำไชยเอาไว้ครับ เดี๋ยวอูนำไชย จะไปทำบุญครับผมให้เลขเขาส่องหลายๆอีกครั้งเนาะครับผม งวดก่อนก็50นี่ถือว่าเขาหลายคนอยู่เด้อครับผม งวดนี้ก็ถือว่า drop ลงแห้งเนาะครับผม สำหรับอูนำไชยเนาะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับผมให้กำลังใจทุกคนครับอูนำไชยก็ต้องสู้ต่อไปอีกครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อูนำไชยเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้อูเนาะครับ นี่ครับอาจารย์พานทองครับผม บนวิ่ง8เนาะครับผมเข่า8เม็ดเดียวครับผมเลข8นี่เนาะครับ เลขออก894ครับผมเลขบนเนาะครับ จับคู่ บ่มีนะครับผม มีแต่ วิ่ง8ครับผมจับคู่บ่เข้าครับ084เนาะครับผม บ่เป็นหยังครับผม มีเข้ามีหลุดได้เนาะครับถือว่า เลขบนเพิ่นวิ่ง8เข้าอยู่เด้อครับผมงวดก่อนเพิ่นก็เข้าครับผม50เนาะครับ เลขก็มีเข้ามีหลุดได้เนาะครับผม ต่อไปครับ เลขพ่อฝันแม่น101นะครับผมนี่ครับ หน่วยล่างครับผม5 10ล่าง4ครับผมนี่แหละครับก็ เป็นเลข ประกบเพิ่นเนาะครับผมก็มีให้เห็นครับถือว่า เขาในตัว เด่นนะครับผม6ตัวนี้เนาะครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อผมแนวทางตัวเลขของพ่อฝันแม่นเนาะครับ เซียนเรานี่อูนำไชยก็สิตามต่องวดครับผมแต่ละเซียนที่หลุดอูนำไชยก็สิตามเหมือนเดิมครับเพราะว่างวดก่อนเพิ่นก็เคยเข้าคือกันครับผม บ่เป็นหยังเนาะครับตามต่อกันใหม่ครับ นี่ครับส.สนามบินน้ำนี่ รอเลยเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับเพิ่นเอาตัวเก่าเด้อครับผม วันที่1กุมภาพันธ์กับวันที่1มีนาครับผมสลับแค่5กับ4เนาะครับผม ไปอยู่หน้าอยู่หลังเนาะครับ นี่ครับ ออก54ครับผมส.สนามบินน้ำนะครับผม นี่ครับได้มาจาก FC ใจดีครับผมก็ขอบพระคุณเพิ่นนะครับผม FC ใจดีที่ส่งแนวทางตัวเลขครับ ขอบคุณส.สนามบินน้ำครับแล้วก็แม่น้ำเชียครับพ่อเก่ามาเชียครับ ที่คอย support เติมให้อูนำไชยเนาะครับผม ขอบคุณ FC ท่านผู้ชมทุกคนครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้อูนำไชยเด้อครับผม นี่แหละครับ สู้ๆกันงวดต่องวดเด้อครับผม เลข แนวทางครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้อูนำไชยกะ มาสรุปแนวทางตัวเลขสำนักที่เขานะครับผม กะ ขอบคุณ FC ครับผมแล้วก็ขอบคุณ ครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนแล้วก็เซียนต่างๆที่มาให้แนวทางอูนำไชยครับสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ